ครับส่วนงานของวันนี้นะครับผม จะมาดูพัดลม พัดลมตู้ rack นะครับผมพัดลมระบายความร้อน ที่ ขายอยู่ใน เว็บออนไลน์นะครับเว็บหนึ่งนะครับผม จะมาดูว่า แต่ละตัวมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผม คือผมสั่งมาทั้งหมด สามจาก3ร้านค้านะคือ3เจ้านะครับ ก็คือ3เจ้านะครับที่สั่งมา เป็นพัดลมขนาด12 เซนนะครับผมหน้ากว้างของตัวเคสนะ12 เซนนะครับ คือ จะใช้ไฟบ้านผมจะมาโมใส่กับงานตู้เย็นนะครับผม ก็เลยถ้าเป็นพัดลมที่ ของบริษัทมันเองเลยตามยี่ห้อตู้เย็นของมันเลยเนี่ย ราคามันแพงนะครับผม แต่พัดลมพวกนี้ราคามันไม่แพงตัวละร้อยกว่าบาท แต่ทีนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันของมันดีหรือมันไม่ดีนะแต่ว่ามันก็ เอามาใช้งานได้นะครับแต่ทีนี้ว่า ข้อสังเกตของแต่ละตัวเนี่ย มันจะมีข้อแตกต่างกันอย่างหนึ่งนะครับผม อย่างเจ้าเนี้ย นะครับผม กับเจ้าเนี้ยนะครับผม ในรายละเอียดนะครับผมในรายละเอียดใน รายละเอียดของสินค้านะครับเราจะบอกว่าเป็นพัดลมของ sunon นะครับผม เป็นพัดลมของ sunon นะครับ ยกตัวอย่างเจ้านี้นะครับเนี่ย เจ้านี้นะครับ129 บาทนะครับผม sunon นะครับแต่ก็เขียนว่า sunon นะครับ sunon นี่SUN SUN แล้วก็ NON นะครับแต่ ของที่เราได้มานะครับ มันจะเขียนเป็น SNUON นะครับมันไม่ได้อ่านว่า sunon นะครับเราก็ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะมันของก๊อปมาหรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะลองใช้ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นะครับผมสองตัวนี้จะแตกต่างกันอยู่นะครับมาดูตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ในรายละเอียดสินค้าก็บอกว่าเป็น sunon เหมือนกันนะครับผม แต่ พอ ของที่เราเจอนะครับมันจะเขียนเป็น SQNUN นะครับผม ก็ผมไม่น่าอ่านว่า sunon นะครับผมอ่านไม่ได้ตัวหน้า SQ เนี่ยผมมันเป็น ตัว อักษรพยัญชนะนะครับ ผมอ่านว่า SQ แล้วก็นูน NUN นะครับผม SQ นูน ส่วนอันนี้ ถ้าเขียนอย่างเงี้ยผมก็จะอ่านว่า อ่านไม่ออกครับ SN แล้วก็ อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ไม่ใช่ sunon นะครับผมทีนี้ ส่วนตัวนี้นะครับผมแตกต่างกันกับตัวเมื่อกี้นะครับผมก็คือ ในส่วนของสีนะครับตัวนี้จะเป็นสีส้มนะครับผม ส่วนนี้จะเป็นสีส้มนะครับผม ส่วนบริษัทผู้ผลิต ไม่แน่ใจผู้ผลิตหรือผู้จัดจำหน่ายนะครับ ผมอ่านได้ว่าเป็น ซันเถียน อะไรไม่รู้นะครับเทดดิ้ง อันนี้บอกแค่ Made in China นะครับตัวสีชมพูบานเย็นนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูบานเย็นนะครับ อันนี้บอกแค่ว่า Made in China นะครับผม ส่วนเจ้านี้นะครับ เจ้านี้ก็ จะบอกเป็นขนาดสีนะครับผมตัวนี้จะบอกชื่อเลยครับ sakaguchi นะครับผม AC Axial Fan นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้จะบอก ISO 9001นะครับผม อันนี้ชื่อบริษัทก็ บอกชัดเจนนะครับ เกาเฮง <laughs> ผมอ่านว่าเกาเฮงนะครับผม เกาเฮงหรือเกาเฮงเกาเฮง Electric Machine CO แล้วก็คอมมา LTD ก็คือบริษัทจำกัดนะครับผมอันนี้ความหนามันจะอยู่ที่ รู้สึกว่าจะอยู่ที่38 มิลนะครับ ความหนา38หน้า4 นิ้วครึ่ง 4 นิ้วครึ่งก็ 12.5 นะครับหน้ามัน ส่วน2ตัวนี้ นะครับ เท่ากันนะครับผมความหนาได้อยู่ที่2 เซนหรือไงไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยววัดดูก่อน ก็38เหมือนกันครับผม ตัวนี้ก็ เท่ากันครับหนาเท่ากัน38เท่ากัน38ในรายละเอียดในหน้า รายละเอียดสินค้าไม่ได้บอกก็38มั้งถ้าผมดูตอนนั้นมันบอกว่า20 20หรืออะไร20เซน20มิล ประมาณนี้แหละครับจำไม่ได้นะครับผม ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับผมของ2ตัวนี้นะครับ ก็คือนอกจากสีแล้วนะครับนอกจากตัวอักษรแล้วนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับหนาเท่ากันการแปะ ตัว กาดนะครับตัวป้องกันนะครับตัวนี้ตัวกาดป้องกันตัวนี้จะแปะไว้ที่ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า อาจจะแปะไว้ที่ด้านหน้าเพราะลมออกทางนี้นะครับ แปะไว้ที่ด้านหน้า ส่วนตัวนี้นะครับผม อ๋อสติกเกอร์แค่นั้นเองครับเดี๋ยวนะครับอ๋อเดี๋ยว ขอดูข้อแตกต่างหน่อย ข้อแตกต่าง อ๋อนี่ไงครับข้อแตกต่าง อันนี้คือทางเดียวกัน อันนี้แปะมาทางนี้ส่วนตัวนี้แปะอีกแบบหนึ่งนะครับผม มันคนละแบบกันนะครับสองอันเนี้ย คล้ายกันครับแต่ว่าไม่เหมือนกัน ดูรายละเอียดดีๆนะครับผม ไม่เหมือนกัน ไม่ใช่แค่สติกเกอร์ที่แปะและกาดที่แปะนะครับผม คือเจ้าตัวจุดหมุนของใบพัดลมนะครับก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่าอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย จุดหมุน ด้านหน้าเป็นด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าเป็น อยู่กับที่นะครับผม ตัวนี้เคลื่อนที่นะครับผม ส่วนตัวนี้ ด้านหน้าเคลื่อนที่ด้านหลังฟิกนะครับผม เนี่ยอารมณ์ออกด้านหน้าเหมือนกันนะด้านนี้คือด้านหน้าทั้งสองอันนะครับผม แต่กลับกันที่ส่วนหมุนนะครับผมส่วนหมุนกับส่วนหมุนกับส่วนอยู่กับที่ครับกลับกันนะครับผมสองอันนะ ประมาณนี้จริงหรือไม่เดี๋ยวลองเสียบดูนะ ว่าด้านนี้เป็นด้านหน้าลมออกจริงหรือไม่ เดี๋ยวขอเสียบไฟดูก่อน พอดี เพิ่งแกะจากกล่องนะครับยังไม่ได้ ตัวที่แปะนี่เป็นด้านหน้าจริงหรือไม่นะขอดูก่อนนะ ไม่ใช่ครับผม อันนี้ ลมด้านหน้าคือฝั่งนี้ ฝั่งที่มีสติ๊กเกอร์นะครับผม ตัว sunon สีสติ๊กเกอร์สีส้มๆนะครับลมออกฝั่งนี้กาดอยู่ด้านหลังนะครับผมกาดอยู่ด้านหลังพัดลมส่วนอีกตัวหนึ่ง ไม่เหมือนกันแน่นอนครับสองตัวนี้คล้ายๆนะครับ คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันเลยพอดูรายละเอียด ให้ละเอียดนิดนึงก็จะเห็นว่า ไม่เหมือนกัน เพราะตอนผมเลือกผมก็นึกว่ามันอันเดียวกันนะครับผม ก็เห็นราคามันต่างกันอันนี้115อันนั้น129นะครับ อันนี้ลองดูว่าลมออกทางไหน ลมออกด้านนี้ จริงด้วยครับผม ลมออกทางนี้นะครับ ลมออกทางนี้ ตัวนี้ลมออกทางนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ลมออกด้านนี้แต่กาดอยู่ด้านหลังอันนี้กาดอยู่ด้านหน้านะครับต่างกันนะครับสองชิ้นนี้ ทีนี้ เราก็ จะวัดกระแสเลยนะครับผม ต่อไปมันแตกต่างกันไหมนะครับผม เราจะวัดกระแสมันเลยเดี๋ยวดูกันนะเดี๋ยวดูกันนะว่า เดิมที่มันให้ไว้เท่าไหร่ มองไม่เห็นเลย1 จุดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้กระแส ส่วนตัวโน้น 1.4 แอมป์ 0.14 แอมป์ อันนี้ก็ 0.14 แอมป์เหมือนกันแหละครับผมสเปคคงจะก๊อปกันมานะ ลองดูนะว่า 0.14 แอมป์จริงหรือไม่ครับผม ลองที่ตัวนี้ก่อน ตัวฉลากสี บานเย็นสีชมพูบานเย็นนี่ก่อนแล้วกัน นะครับว่า กระแสมันอยู่ที่เท่าไหร่ เราจะหาข้อแตกต่างมันนะครับแล้วก็ดูว่าพัดลมตัวไหนมันโอเคมันน่าเล่นนะครับ เกิดการเสียบผิดอันแล้วครับผม อันนี้ ต้องอันนี้ หมุนแล้วนะหมุนแล้ว หมุนแล้วขอดูกระแสหน่อย กระแสได้เท่าไหร่ ได้อยู่ 0.1 0.1 0.1 0 0.11 0.12 นะประมาณนี้นะครับผม 0.11 0.12 ก็ประมาณ 0.1 แล้วกันนะครับ ส่วนความเร็วลม นะครับขอดูความเร็วลมก่อนนะวัดเพื่อจะวัดว่ามันแรงหรือมันไม่แรง มันแตกต่างกันยังไงนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะจ่อที่ หน้ามันเลยนะครับผมจะจ่อที่หน้ามันเลยดูดิตัวนี้มันได้เท่าไหร่ จะเอาที่สูงสุดของมันเลย ข้างล่างได้6ได้7 8นี่มาแรงสุดด้านบนนี่ครับ 10.4 เมตรต่อวินาทีนะครับตัวนี้ 10.4 ประมาณ 10.4 นะครับผม ก็ตีว่า 10 เมตรต่อวินาทีแล้วกันนะครับผม โอเค ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่อยากจะดูนะ เราเปรียบเทียบกันนะ ตัวนี้ความเร็วลมได้10 เมตรต่อวินาทีนะครับ กระแส 0.1 นะครับผม ทีนี้จะขอวัดอีกจุดหนึ่ง ขอวัดอีกสักจุดหนึ่ง อ้าวอันนี้ อยู่ด้านหลัง จุดหมุนอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้ ค่อนข้างที่จะ เขียนยากนิดนึงแต่ก็เขียนได้อยู่ จุดหมุนอยู่ด้านหลัง จุดหมุนมีกาดบัง เดี๋ยวนะ ตัวสีชมพูตัว ฉลากสีชมพูบานเย็นนะครับ เมื่อกี้นะครับผม กระแส 0.1 ความเร็วลม 10 เมตรต่อวินาทีนะครับผม ทีนี้ขอดูความเร็วรอบหน่อย จะจับได้หรือไม่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเริ่มเลยแล้วกัน 1,400 จากสเปคที่เขาบอก 2,550 นะครับ 2,550 รอบต่อนาที ได้อยู่ 2,012 รอบต่อนาทีนะครับผม หาได้เร็วสุดละ 2,012 2,000 กับ 12 รอบต่อนาทีนะครับผม ทีนี้จบไปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แรงไม่แรงรู้กันนะครับ ตัวต่อมา ไป sunon นะครับผม sunon ฉลากสีส้ม อันนี้ขอเก็บก่อนแล้วกัน พอดีว่าจะไปติดตั้งให้ลูกค้าแล้วก็ เลย หาเวลาถ่ายวิดีโอไว้หน่อยเผื่อจะเอาไว้ให้ท่านอื่นได้ดูนะครับผม อันนี้ มาเสียบเลย นะครับผมเสียบเลย ปึ๊บ ลมออกทางนี้นะครับ ลมออกด้านนี้ ขอดูกระแสหน่อย กระแสที่ได้ 0.1 เหมือนกันนะครับผม 0.09 โอ้ประหยัดไฟนะ 0.09 นะ 0.08 นะครับผม ถ้ากินน้อยแล้วความเร็วลมได้เนี่ยประหยัดไฟนะครับ เราลองดูว่าความเร็ว 0.08 นะครับผมกินไฟแค่นี้แล้ว ความเร็วลม มันจะได้ไหมนะครับผมต่อเลย ครับ ต่อเลยต่อเลย 0แล้วนะ 10.4 7.7 7.9 7.8 6.3 10.2 ระยะก็คือจ่อที่หน้าเลยนะครับ 10.4 นะครับ ก็สรุปว่า 10 เมตรต่อวินาทีนะครับ 10 เมตรต่อวินาทีนะครับผม อันนี้ 10 เมตรต่อวินาทีนะ 10 เมตรต่อวินาทีกระแส 0.08 ตัวนี้ประหยัดไฟกว่านะครับผม ความเร็วลมเท่ากัน ทีนี้รอบจะได้หรือไม่ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ รอบจะได้หรือไม่ รอบนี้น่าจะวัดยากหน่อย เดี๋ยวขอเข้มๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวรอให้แห้งนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าจะจับได้หรือเปล่า โอ้ 2,257 2,250 2,250 หน่อยๆนะครับผม เอาความเร็วสูงสุดนะครับ ที่มันทำได้นะครับ ลดลงมาได้อยู่ 2,230 กว่านะครับ ผมจะเอาที่สูงสุดแล้วกันนะครับ 2,250 แล้วกันนะครับผม 2,250 รอบนะครับผม สรุปได้เลยครับ2ตัวนี้นะครับผม2ตัวเมื่อกี้นะครับผม สรุปแล้วนะครับตัวนี้ นะครับผม ตัวนี้ sunon ที่เขียนว่า HQ นะครับผมตัวสีชมพูนะครับด้านขวามือผมนี้นะครับ HQNUN นะครับตัวนี้นะครับผม115 บาทนะครับผม ค่าจัดส่ง25 บาทนะครับผม ทำได้ที่ความเร็วอยู่ที่10 เมตรต่อนาทีนะครับผมแล้วก็ เมตรต่อนาทีนะครับผมแล้วก็ กระแสนี่ 0.1 นะครับผมหรือ 0.11 นะครับผม แล้วก็ความเร็วรอบอยู่ที่ 2012 นะครับผม 2,000 กับ 12 รอบต่อนาทีนะครับผม ทำได้น้อยกว่าตัวนี้นะครับผมตัวนี้ เจ้า sunon นะครับผมเจ้า sunon นะครับผมตัวด้าน ซ้ายมือผมนะเจ้า sunon ที่เขียนว่า SNUNON นะครับผมตัวนี้นะครับผม ความเร็วลมก็สูงสุดอยู่ที่ 10.4 เมตรหรือ 10 เมตรต่อนาทีนะครับ ผมส่วนกระแส 0.08 ประหยัดไฟกว่านะครับความเร็ว รอบนะครับ 2,250 รอบนะครับผมสูงสุดที่มันทำได้นะครับแสดงว่าตัวนี้ดีกว่านะครับผมแต่ทั้ง2อันเนี้ย ถ้าบอกว่าเป็น sunon แล้วเขียนอย่างเงี้ยผมก็ว่ามันยังไม่ใช่ sunon หรอก ถ้า sunon จริงๆเนี่ยผมว่ามันจะต้องเขียน SUN แล้วก็ NON นะครับผมตัวนั้นนะครับผม คิดว่านะถ้าผมก็ไม่ได้อยู่ในวงการการซื้อพัดลมพวกนี้มาเล่นนะครับผม พัดลมที่มันโฆษณาว่าเป็นพัดลมใส่ตู้ rack พัดลมระบายความร้อนอะไรเงี้ย พอดีผมจะมาเล่นกับงาน โมของผมงานโมของตู้เย็นให้ลูกค้าก็เลยสั่งซื้อมานะครับผม แต่ว่าถ้าเจอ sunon นะครับผม มันก็จะตัดสินใจได้ว่าอ๋อตกลงแล้วมันมีของแท้อยู่เลยแต่ที่ผมดูถ้าเขียนอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นของปลอมทั้งคู่แหละครับ ถ้า sunon ไม่น่าจะสะกดอย่างเงี้ย แต่ยังไงไอ้นี้ไอ้ด้านซ้ายมือผมก็ดีกว่าไอ้ด้านขวามือนะครับ ทีนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนะเอาขอออกก่อน นะครับผมอีกตัวนั้นก็คือไม่มีความคล้ายใครนะครับตัวนั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับคุณภาพเป็นไง ไอ้ตัว sakaguchi นะครับอันนั้น ชื่อชัดเจนอะไรชัดเจนอยู่นะครับ มาลองดูกัน เดี๋ยวขอเก็บแป๊บหนึ่งนะครับผม มา sakaguchi นะครับ เจ้าตัวนี้ แต่ตัวนี้จะไม่มีปลั๊กมาให้นะครับผม กระแสที่บอกไว้ก็คือ 0.13 แอมป์นะครับผม current 0.14 ทับ 0.13 เอาละขอดูก่อนแล้วกัน ว่า จะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ 100เดียวนะครับผม ค่าจัดส่งจำไม่ได้นะครับ เท่าไหร่ไม่รู้ ตัวนี้100เดียว101นี่ตัวนี้จำไม่ได้ว่าค่าจัดส่ง30กว่าบาทหรือเปล่าผมจำไม่ได้ แต่ค่าจัดส่งแพงอยู่นะครับตัวนี้ ก็เลยสั่งมา2อันเลยนะครับ2อัน เพื่อให้ ค่าจัดส่งถูกลง จำได้ว่ามันไม่ได้คิดค่าจัดส่งเพิ่มนะครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ลองไปดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม เอาละเริ่มแรกเลย ขอดูที่ อันนี้จะยากหน่อยนะครับ นี่ก็จะลูกทุ่งหน่อย อ๋อ ไม่มีปลั๊กเสียบให้นะครับ มีความเสี่ยงเล็กน้อยนะครับผม ความเสี่ยงเล็กน้อยที่จะโดนไฟดูดจนชินนะครับ เอาละ ขอหน่อยหน่อยกล้องไม่เห็น โดนแล้วนะครับโดนแล้วโดนแล้ว แต่ยากนิดนึง โอ้อันนี้เสียงแรงเลยนะครับ แค่เสียงนะครับเนี่ยเสียงขู่มาเลยนะครับ มาดูกระแสกัน 0.09 ครับผม 0.09 0.08 นะครับผม 0.08 ครับ ปลั๊กผมปลั๊กหลวม เดี๋ยว ทำยากไปตัวนี้ มันมีปลั๊กเสียบให้ ขอดูความเร็วลมหน่อยแล้วกันมาโดนละโดนละ โอ้อันนี้ 10.6 10.7 10.6 10.7 10.7 ได้สูงสุดที่ 10.7 นะครับตัวนี้ 10.6 10.7 11 โดดไปถึง 11 เลยนะครับบางที เอาละ ขอดูความเร็วรอบกันหน่อย ค่อนข้างทำยากนะครับตัวนี้ เดี๋ยว มีความลำบากครับมีอุปสรรคครับมีปลั๊กเสียบให้ ทับไปก่อน มา อย่างนี้เลย มา 2583 2525เมื่อกี้ขึ้นถึง25เลย2579 2565 2571 2568 2568 2570โอ้นิ่งแล้วนะครับนิ่ง2570เอาที่สูงสุดแล้วกันนะครับผม2570นะครับ2570รอบต่อนาทีนะครับผม สรุปเลยนะครับผมพัดลมนะครับผม ใน เว็บออนไลน์นะครับผม ผมตัวอย่าง3ร้านค้านะครับผม เรียกว่า3ยี่ห้อแล้วกันนะครับเพราะว่าแต่ละตัวไอ้2ตัวแรกก็ sunon ก็ sunon ยี่ห้อไม่เหมือนกันเขียนไม่เหมือนกันนะครับ สรุปแล้วนะครับตัวนี้ครับ sakaguchi นะครับ work สุดครับรอบดี ถ้าจะสังเกตนะรอบดี 2,570 สูงสุดความเร็วลมอยู่ที่ 10.7 นะครับผมก็คือจะพยายามจะขึ้นไปถึง 11ซะด้วยซ้ำนะครับผม ไม่ใช่ 10 ต้นๆนะครับ 10 ปลายๆนะครับผม แล้วก็กระแสก็กินแค่ 0.08 นะครับผม 0.08 ถึง 0.1 นะครับผม ก็คือประหยัดไฟ ลมแรงนะครับผมรอบดีต่างหากนะครับผม สรุปเป็นตัวนี้นะครับผมเปรียบเทียบนะอันนี้จากการเปรียบเทียบเมื่อกี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงจะ จบลงเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับการเปรียบเทียบนะครับผมจาก3 นะครับผม